การเดินทางให้ประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายเสมอ บททดสอบการเรียนรู้มีอยู่ทุกเส้นทาง วิถีชีวิตที่แตกต่าง วัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ มิตรภาพและน้ำใจที่พบได้ตลอดสองข้างทาง ร่วมเปิดมุมมองใหม่แห่งการเดินทางไปกับ เร แม๊คโดแนลด์ บนระยะทางกว่า แปดพัน กิโลเมตร ไปกับ Tuk Tuk หัวใจไทย แพ็คกระเป๋า แล้วออกเดินทางไปพร้อมกับเรา TT Rider.